โอเคครับทุกคนมาได้เวลาซื้อตัวละครเพิ่มกันอีกแล้วนะครับใน map WKC Outfit Design นะครับทุกคนนะแหมใช้ Robux ทุกคลิปเลย <laughs> ให้เราไปที่เสื้อสีแดงตรงนี้นะครับทุกคนกดคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เรามาดูกันว่า New In มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะเห็นเขาเพิ่มตัวละครมาเยอะเลยทีเดียวเชียวตัวละครเยอะมากดูดิตัวละครน่ารักมุ้งมิ้งเต็มไปหมดเลยรอบนี้เราจะไม่เล่นตัว เล็กๆนะครับนะรอบนี้เราจะเล่นตัวแบบทั่วไปนะแต่เป็นตัวผู้หญิงนะครับนะซึ่งผมเล็งไว้ละตัวหนึ่งเว้ยนี่คือตัวนี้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  มีชื่อว่า Squiddy Cutie Richie นะครับ ชื่อยาวเหลือเกินโอเคเดี๋ยวลองกดใส่ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่เอ้ยน่ารักไหมคนดูเป็นไงตัวสีขาวเฮ้ยผมว่าก็ไม่แย่นะสำหรับตัวนี้เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่น่ารักอยู่น่ารักอยู่แต่ราคาก็น่ารักเหมือนกันนะครับ934 Robux ครับแม่งโคตรแพงเลย <laughs> โอเคนะครับมาเดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้กันนะครับนะให้เรากดไปที่ Buy All นะทุกคนโอเคไอเทมมาแล้วนะครับมีไอเทมทั้งหมด12ไอเทมนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะโอเคให้เรากด Pay เลยครับผม กด Pay เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเอาเมาส์ตรงนี้เนี่ยไปชี้ไปที่ตัว E นะครับจะเป็นการ equip the avatar นะครับกดโอเคไปหนึ่งที่ เรียบร้อยตอนนี้ผมใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากด reset ดูนะ ตอนนี้เป็นตัวละครตัวนี้แล้วนะครับผมเอ้ยแต่หน้าตามันหายไปไหนอ่ะมันบอกว่าเรามีไอเทมอยู่แล้วอ่ะทำไมผมใส่แล้วมันไม่ขึ้นวะ oh no เราต้องไปใส่หน้าเว็บเองเหรออันนี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปใส่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค reset avatar น่ารักประมาณนี้เลยครับผมนะสำหรับตัวละครที่เราเพิ่งซื้อมานะในราคา930กว่า Robux นะโอเคใครที่อยากซื้อตัวละครคล้ายๆผมนะครับลิงก์ map WKC อยู่ใต้คลิปเลยนะเผื่อคนอยากจะแต่งตัวเหมือนผมไงแบบน่ารักบางคนแบบไม่มีไอเดียในการแต่งตัวนะครับเข้ามาที่ map นี้ได้เนาะโอเคถ้างั้นก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอ้ย คนดูตัวละครนี้ดี เป็นไง ผมว่าก็ไม่ได้แย่เนาะ เนี่ยโอ้ยดูดิผมว่าก็ไม่ได้แย่นะเห็นปะ เอ้ยเราจะไม่เล่นเด็กแล้ววันนี้เราจะเล่นตัวปลาหมึกใหญ่ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์จะน่ารักได้ไหมเนี่ยอยู่กับผมมันห้ามใจไม่ค่อยจะได้ ยิงทิ้งหมดเลยอ่ะ
มา
โอ้ย
เปลี่ยนตัวละครมา ตัวอะไรอ่ะ ขี่มาขี่มา เฮ้ยอุ้มปลาอุ้มปลา
โอ้ยดูขำดิ
ปลาไม่อุ้มแล้วอุ้มปลา เออไป ไอ้ยา ไอ้ไปกินโคเดนเลย
คนนี้
คนน่ารักอ่ะ
อะไร
สวย
อะไร
ผมมีนั่นด้วย
อะไร
แพงมากนะอุ้ยน่า
กูหลอก
ว้าวน่ารักอ่ะ
What the hell
ไอ้ยาเนี่ยยามาแล้ว
ฮัลโหล
หามาจากไหนวะ
ได้ใช่ก็เราเป็นแค่นักตกปลาเอ้ยไม่ใช่
VR
ไปงั้นอีก
ซ้อมเติมตัวเองทำไม
VR ตกปลา
อุ้ยน่ารักอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปตีหัว
ขอสอบถามหน่อยค่ะ
เออถามแรงหนาวะ
ว่าแต่ทำไมเราต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ
ขอสอบถามหน่อยค่ะ
ไอ้ดอกไม้
โอ้ย
เขามีนี่มีปืนงูอ่ะ
อะไรพี่
เพราะอะไรถึงแต่งตัวแบบนี้
เฮ้ยไม่ใช่คนดังไหมน่ะ TikTok ไอ้นั่น
ปากหูเลย
น่ารักใช่ไหมก็เลยแต่ง
ใครพูดอะไรวะ
ไม่มีความหมายอื่นไม่มีความหมายอื่นเลยเหรอ
ขอขับหน่อยนะครับ
ชอบมีคนมาจีบผมเลยพี่ผู้ชาย
ขอนี่นะขอเป็นขอนี่ก่อน
กูผมก็เลยตอบว่ากูเป็นผู้ชาย
ใช่อ่ะ
ดอกไม้ติดหัว
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ได้เลยครับ
เต็ม10การแต่งตัวพี่เขาพี่เอ้ยการแต่งตัวพี่เต็ม10พี่ให้เท่าไหร่ครับ
1,000
ไม่ให้
ไม่ให้ศูนย์
เขายิงแล้ว
ทำไมหนูต้องนอน
คิดด้วยว่ะ
การแต่งตัวพี่ผู้หญิงครับพี่
โอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย my god
เกิดมายังไม่เคยเห็น
ประวานเอามาจากไหนหรือ
สาวแก่งจัดอะพี่ยกปลาวานได้ทั้งตัว
ยอดมาไงนี่
ผมมีลูกเมียต้องดูแลพี่ถ้าผมติดอยู่ตรงนี้ลูกเมียผมจะอยู่ยังไงอะ
ปืนเขามีปืนไอ้ยิงแล้วเจอมันขัง
โอ้ย
นี่ไง
เจ้าของมาให้ยิงผมไว้อ่ะ
อย่าต้องเลยพี่ผมจะยอมพี่ทุกอย่าง
ใครใช้ปืน
ของ
อย่าทำเลยครับ
จริงเลย
เฉย
อย่า
ผมรู้จักละ
ผมเป็นแค่
เด็กตามกรณีป้าว่ะอ๋อนี่ผมติดตามนี่
โดน
เนี่ยติดตามแล้วอ่ะ
หรือเปล่าที่เรา
นี่ไง
เรียบร้อย
ไง
มีลูกเมีย
คนหายชื่อเนี่ย
เรียบร้อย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 ไม่ต้องเจอ
ใส่เนี้ย
ใช่เอาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันสว่างขึ้นเรื่อย
ของมินเนี่ยชื่อของเขาเนี่ย
โอ้ยแสบหู
ขอได้พี่ผม
เขาทำซูอยู่วะ
อะไรล่ะตาระเบิด
รู้ได้ไง
อุ้ยจากตัวดำๆ
อิว
ขอรีตัวว่ะไม่ไหวแล้วหน้าจอก็บั๊กอีก
โอ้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 ยโอ้ยตัวใหญ่มากนี่ต้องกัดกับปากอ่ะ
เป็นคนดูไบค่ะ
อืมอืมอืมเอ้ย เออ
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ยุดตัวใหญ่แล้วเปรี้ยวเหรอวะ
เฮ้ยนี่ควักปลาวานมาตีเลย
เราจะวิ่งอ้อมทำไม
ตีโดนดิครับ ตีโดนดิครับตีให้โดนดิครับ
ได้
ตีให้โดนดิครับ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 สวัสดีครับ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  โอ้
เราตกปลากันอยู่ ก็มีลูกเบ็ดบนหัวด้วย คือไร
อุ้ยคนนี้เล่นในนั้นเหรอ VR เหรอ
ตกปลาด้วยตกปลาด้วยตกปลาด้วย
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะเฮ้ยการดูดิ อะไรอ่ะ เล่นใน VR มั้ง
ตกปลาตกปลาตกปลา
น่ารักเชียว
น่ารักเหรอเดี๋ยวกูจะทำให้สะดุ้งเอง
ไม่คุ้นครับ
ปึ้ม
โอ้เฮ้ย
อ๋อไอ้วานอะไรที่แอดมินเขาเสกให้ปะ
เฮ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยกู
โอ้โห สุดจัด เป็นแอดมินเหรอหรืออะไรอ่ะ
นี่มองหน้าเลยมองหน้าเลย ไม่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 
ไม่ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ น่าจะแอดมินเสกให้เขา
ไม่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 
โอ้โหเฮ้ย ปืนน่าสนใจว่ะ น่าสนใจกว่าเกมดอย ผมรู้สึก
เห็นไหมบอกแล้วน่าสนใจ
น่าสนใจน่าเล่น
น่าเล่นน่าเล่น
หนีผีอันนี้น่าจะหนีผีเหมือนกัน
มีเหมือนกันแต่ว่าไม่น่ากลัวเท่าดอ มันไม่มีปิ๊ก
โอ้โห
แซ่บตา
แต่
โอ้ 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 โอ้ยแสบตา
สองเนี่ย ถ้ากดราคาให้ต่ำกว่าคนอื่นก็จะขายได้เร็วกว่า ติดตรงที่ว่าเราจะได้ตังค์น้อย
เรื่องแซงไปแล้วครับ ให้ดอกไม้ซะด้วย
อ้าวสวัสดีครับคุณชัก
เอาดอกไม้ทุบ
โอ้แสบตา
มาเมื่อไหร่
หัวโลดเลย
ขายได้5 บาทแล้ว
นั่นแหละเมื่อไรจะขยับได้เนี่ย โดนคนเล่น VR แช่แข็งซะแล้วล่าสุด
อ้าว บังอาจมาท้าทา
ทำไมเขาไม่แช่แข่งคนใช้เบ็ดล่ะ
สนุกไหมเนี่ยเอา ระวังนะระวังนะ
ระวังอะไร
ดีแทงคนนั้นน่ะระวังนะ เผื่อเมื่อไหร่เจอกันนะ
อ๋อเจ็บตา ขอโทษได้เวลา
โอ้น่ารัก
เมื่อกี้ยิงไปเยอะเลยอ่ะอาจจะยิงอีกรอบนะ
แบบ
โอ้ย เก
ทำไมทำอย่างนั้น
ด้วยผมโดนเกผมโดนเนนน้อยเกโดนเนนน้อยจูบ